จาวชมรมกวีล้านนากู้คนนะครับ ผมกฤต วงษ์น้อยนะครับ เป๋นลูกศิษย์จ๊อยของป้อครูประดิษฐ์ เป็งเรือนนะครับ ศึกษาจากป้อครู ป้อครูก็สอนแบ่งค่าวนะครับเนาะ สอนแบ่งค่าวก่อน จะเฮียนเสียงตี้ไหนนะครับ ไปเฮียนทำนองโก่งเฮวบง พอโก่งเฮวบงเสร็จ เอ๊ะ ไปจ๊อยหื้อคนเฒ่าจัดรายก๋านวิทยุ เปิ้นว่า เอ๊ะ ทำนองนี้บ่ล่ำได้ยินอี้เนาะ ก็เลยไปเปิดในยูทูบฟังของพระครูอดุลศิลกิจนะครับ เจ้าน้อยนะนาฏ ก็เลยเอาหลักก๋านของป้อครูประดิษฐ์นะครับ ไปจดค่าวแล้วก็หมายค่าวในทำนองของพระครูอดุลศิลกิจนะครับ ทำนองป๊าวไกวใบนะครับ ก็เลยจะลองเอามาจ๊อยหื้อฟังนะครับ อันนี้เป๋นค่าวของป้อครูประดิษฐ์ เป็งเรือนนะครับเนาะ พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ มนุษย์ลุ่มใต้ในโลกสงสาร ละหลีกเว้น เวรห้าประก๋าน อย่าใก้ละลาน ปัญจศีลห้า ข้อนึ่งปาณา เว้นก๋านเข่นฆ่ายังสัตว์นานา ใหญ่น้อย หื้อมีเมตตาเวทนาคะคอย แม้มดตั๋วน้อยเน่อนาย เว้นตันตอบต๋า ก๋านฆ่าเปิ้นต๋าย เฮาจักวำวายต๋ายถูกเปิ้นฆ่า ข้อสอง อทินนา นับแต่เสื้อผ้าของเปิ้นนานา อย่าลัก จักเป๋นบาปกรรมมาตันจ่องจัก แม้แต่เข็มน้อยเล่มเดียว ข้อตี้สามนั้น หื้อหมั่นเฉลียว แม้แต่ครั้งเดียว อย่าได้แตะต้อง เมียเปิ้นนั้นนา อย่าได้ร่วมห้อง อย่าได้ลิลองหลีกเว้น ผิดศีลกาเม ใจ๋เวทะเลน อย่าคิดลองเล่นจู้เจิง
แต่กรณีเนี้ย
ห้ามใจ๋เอาไว้ ป่อยไปละเลิง กึ๊ดลำเปิงก่อนทำเน่อเจ้า ข้อสี่มุสา บ่ว่าหนุ่มเฒ่า อย่าได้นำเอามาใจ๊ มุ่งทำความดี ปารมีสร้างไว้ แล้วเฮาจะได้เจริญ จะเปิ้นเสียทรัพย์ ใผบ่สรรเสริญ ผู้คนหมางเมิน ใผบ่ผ่อหน้า สุราเมรัยว่าไว้ ขอห้า ก๋านดื่มสุราน้ำปิ๊ด เหมือนคนสึ่งตึง เมาสึ่งสิ้นคิด ทำผิดบ่ย้านอันใด อดต่อ ต่อตวง ทำต๋ามเปิงใจ๋ เมานักล้ำไป เหมือนใจ๋จะบ้า บุบหูตี๋ต๋า ไล่ฟันไล่ฆ่า ดังคนปาลาสิ้นคิด หากว่ากิ๋นกั๋นนั้นเพียงน้อยนิด บ่ผิดแบบเบ้าบ้านเมือง กิ๋นหม้อไผ่บ่ฮู้ อู้ได้ไปเปือง รับรองรุ่งเรืองเจริญใจ๋ใจ๋ ปี้น้องตังหลาย ตี้อยู่ต๋ามไก๋ ขอได้อภัยหม่อนน้อย กำอู้กำจ๋า ถ้าบ่เรียบร้อย ในสารข้าวซอยซอใหญ่ หลอนบ่แม่นตัด ปาดเข้าหูไผ ขอได้อภัยในตั๋วแห่งข้า ในตั๋วแห่งข้า สะปันงาโยมลามไปก็ใบหญ้า หื้อฮักษาศีลห้า กิ๋นตาน จะได้ขึ้นสวรรค์จั๊นฟ้า สู่ภพหน้า เถิงมหาเนรปานแลนา ขอบคุณครับ
รางวัลครับ รางวัลปลอบใจ๋ เออ เฮาม่วนกั๋น เฮาม่วนกั๋น อันนี้มาไก๋ โอ้ แม่สะเลียงเว้ย เอา ใผต่อไป ใผจะเล่าเจี้ยเล่าค่าว ครับ
ผมก่อน ผมก่อน ผมแค่เล่าเจี้ยไง
เล่าเจี้ย โอเค โอเค
คือต๋อนแรกผมจะจ๊อยนะ ตั้งใจ๋ว่าจะจ๊อย แล้วเปิ้นจ๊อยดีลงไป